สวัสดีครับ หมออั๋นนะครับ The Longevist ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องสุขภาพนะครับ อยากจะเข้าใจกลไกที่ทำให้เกิดการเสื่อมการแก่ชราในระดับเซลล์นะที่ทำให้ร่างกายเราค่อยๆถดถอยไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็มาฟังช่องนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับเรามาเริ่มเจาะลึกลงไปนะครับ ถึง แต่ละอวัยวะแล้วว่าแต่ละอวัยวะเนี่ยเวลาที่มันเสื่อมถอยลงไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้มาคุยถึง โรคอันหนึ่งที่คนมีปัญหากันเยอะมากนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็กังวลว่า อวัยวะนี้ของเราที่เสื่อมถอยไปเนี่ยมันจะต้องดูแลยังไงบ้างนะครับ วันนี้เรากำลังพูดถึง เรื่องของ Kidney Aging นะครับ หรือความแก่ชราความเสื่อมไปของไตของเรานะฮะ เพราะว่าไตเราเนี่ยมีแค่สองข้างเนี่ยนะครับ บางคนมีปัญหาเกิดมามีไตข้างเดียวอีกนะครับ หรือบางคนมีโรคบางโรค ที่ทำให้มีถุงน้ำนะครับ เกิดขึ้นมาอยู่ในไตเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมด้วยนะครับ บางโรคบางคนมีโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ อย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคเกาต์นะ ยูริกสูง ความดันสูงต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ไตเนี่ยมีการเสื่อมชราลงไปได้นะครับ แต่ว่า เอาแบบคนทั่วๆไปปกติก่อน คนที่ยังไม่ได้มีโรคประจำตัวเนี่ย ไตก็สามารถที่จะเสื่อมได้ตามอายุอยู่แล้วนะครับ โดยที่ ลักษณะที่เราเจอในเรื่องของ Kidney Aging นะครับ หรือว่าไตที่มันแก่ลงไปเนี่ย เราจะเจอโดยอันที่หนึ่งนะครับ ปริมาณของเนฟรอนนะครับ เนฟรอนก็คือตัวของเอ่อที่ทำหน้าที่ในการกรองของไตเนี่ย มันจะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งบางคนที่จะเจอนี่ก็คือขนาดของไตเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลงไปด้วย นะครับ อันที่สองเนี่ยลักษณะที่เจอเนี่ยก็คืออัตราการกรองของไตหรือว่าที่เรียกว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ นะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้ เอ่อบอกด้วยนะฮะว่าความเสื่อมของไตเนี่ยตอนนี้เสื่อมเป็นระดับที่เท่าไหร่ไปแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราเจอนะครับในระดับเซลล์ของไตเนี่ยเราก็จะเจอว่า มี การเกิดพังผืดขึ้นมาที่ไตนะฮะเราเรียกว่า interstitial fibrosis นะครับ หรือว่ามีการฝ่อลงของท่อไตนะครับ เราเรียกว่า tubular atrophy นะครับ แล้วก็มี เรื่องเกี่ยวกับการที่ การไหลเวียนเลือดไปที่ไตเนี่ยมันน้อยลงไปมันแย่ลงกว่าเดิม อันนี้เป็นต้นเหตุเลยที่ทำให้ทั้งโครงสร้างนะขนาดต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันของไตการทำงานของไตเนี่ยมันแย่ลงไป นะครับ ถ้าเราเจาะลึกไปถึงในระดับเซลล์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในไต นะครับ ในขณะที่มันมี ความแก่ชราไปเนี่ยก็กลับมาเรื่องเดิมของเราที่อยู่ใน Hallmarks of Aging นะครับก็คือเรื่องของการที่มีสารอนุมูลอิสระนะมี oxidative stress เยอะเกินไป นะมีภาวะที่เกิดการอักเสบเรื้อรังนะครับเราเรียกว่า inflammaging แล้วก็มีการสะสมของเซลล์แก่ชราที่เป็นซอมบี้เซลล์แก่ชราแล้วไม่ยอมตายไปหรือว่า senescent cells มากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นการที่มีการหดสั้นลงของเทโลเมียร์นะครับการกลืนกินเซลล์ของตัวเองที่มันผิดปกติไปเนี่ยก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ไตเราเนี่ยค่อยๆเสื่อมลงไป นะครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการสร้างพลังงานในระดับเซลล์ที่เซลล์ของไตเนี่ยมันทำงานได้ไม่ดีนะครับเราเรียกว่าไมโตคอนเดรีย นะโรงงานสร้างพลังงานในเซลล์เนี่ยมันมีปัญหา นะครับแต่ถ้าเจาะลึกไปของ ตัวไตเลยเนี่ยมันมี โปรตีนอีกชนิดหนึ่งนะครับเราเรียกว่า Klotho deficiency นะครับ Klotho protein K L O T H O เนี่ยหลายๆคนนี้ก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินคำนี้แต่ว่าตัวนี้มันเป็นโปรตีนตัวหนึ่งนะครับซึ่งทำหน้าที่ป้องกัน แล้วก็ไม่ให้ชะลอไม่ให้ไตของเราเนี่ยเสื่อมลงเร็วไปนะครับซึ่ง โปรตีนพวกนี้นะครับมันจะทำหน้าที่ปกป้องไตไม่ให้เกิดการมีแคลเซียมไปเกาะที่ไตไม่ให้เกิดการเกิด ไฟโบรซิสหรือว่าพังผืดที่ไตนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเริ่มที่จะสามารถตรวจวัดระดับของ Klotho โปรตีนตรงนี้ได้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่คนไทยเราเจอเยอะมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของ เอ่อภาวะที่มียูริกในเลือดสูงนะครับเพราะว่าเวลาที่มียูริกในเลือดที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะให้เกิดหลายๆอย่างเกิดขึ้นมาตั้งแต่เรื่องของการมีผลึกของยูริกนะฮะที่เรียกว่า crystallization นะครับผลึกของยูริกเนี่ยมันก็จะไปทำลายตัว ท่อนะครับหรือว่า tubular นะครับของกรวยไตได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาได้ นะครับนอกจากนั้นตัวยูริกเนี่ยนะครับมันยังทำให้เกิด ฟังก์ชันของ endothelium นะครับหรือว่าภาวะของเส้นเลือดเนี่ยที่มันมีการหดตัวขยายตัวได้ไม่ดีมันก็จะทำให้เกิดความดันภายในกรวยไตใน glomerular เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับแล้วก็มันยังกระตุ้นการอักเสบนะครับผ่านทาง เอ็น แอล อาร์ พี สาม นะครับตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการอักเสบของไตได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอมันมี การ ที่ยูริกสูงไว้นานๆนะครับมันก็ยิ่งทำให้เกิด ภาวะดื้ออินซูลินตามมานะครับแล้วมันก็ไปสัมพันธ์กับระดับของ Klotho โปรตีนเมื่อกี้ด้วยมันทำให้ Klotho เนี่ยมันทำงานได้ไม่ดีนะครับฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยใครที่ยูริกสูงก็ต้องมาจัดการระดับยูริกในเลือดให้ดีแล้วก็ มาจัดการกับ ปัจจัยต่างๆทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปซึ่งคนทุกคนถ้ามีภาวะพวกนี้การแก่ชราของไตเนี่ยก็จะเสื่อมถอยลงไปตามอายุนะฮะก็ถือว่าเวลาที่เสื่อมถอยของอายุเนี่ยนะฮะเรื่องของสมรรถภาพปอดนะฮะเราก็จะมาที่ไตแล้วก็ไปที่สมองเนี่ยความเสื่อมที่มันค่อยๆเจอไปทีละอวัยวะตามอายุนะฮะ แต่ว่านะครับเราต้องมาดูว่า มี ตัวอะไรบ้างนะครับที่มันเร่งให้ให้ไตเนี่ยมันแก่ชราเร็วขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะฮะ ตัวหลักก็คือโรคที่เราว่าไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของความดัน เรื่องของเบาหวานเรื่องของโรคอ้วนนะครับแล้วก็มีคนที่ทาน โปรตีนเยอะเกินไปโดยเฉพาะเป็นที่ animal protein นะครับแล้วก็เยอะเกินไม่มากๆนะฮะคือโปรตีนถ้าน้อยไปก็ไม่ดีนะฮะอย่างน้อยต้องได้ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กรัม นะครับของโปรตีนที่เรากินในทุกๆวันเพื่อ maintain กล้ามเนื้อ maintain อะไรก็ตามนะครับแต่ว่า ถ้าเรากินมากเกินไปนะครับแล้วก็มีกินอาหารที่มันมีพิวรีนสูงนะครับพวกนี้มันก็จะไปเพิ่มระดับของ uric acid ในเลือดได้นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่เร่งให้การแก่ชราของ ไตเราเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็คือ การขาดน้ำนะครับคนที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอนี้ก็จะยิ่งมีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็สำหรับ uric acid ที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยถ้ายูริกเนี่ยมันมากกว่าหกในผู้หญิงนะครับแล้วก็มากกว่าเจ็ด ในผู้ชายเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ไตของเราเนี่ยมีความเสื่อมชราเร็วขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของไตว่าไตของเราเนี่ยมันเสื่อมถอยไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องมาดูค่าหลายๆตัวที่เกี่ยวข้องนะครับตัวเบสิกพื้นฐานในการตรวจค่าการทำงานไตเลยเนี่ยก็คือค่า บี ยู เอ็น นะครับครีเอตินีนแล้วก็ อี จี เอฟ อาร์ นี่เป็นค่าแบบที่เป็นมาตรฐานเลยที่เราเอาไว้ดู เรื่องของการทำงานของไตนะครับแต่ว่าในบางคนเนี่ยมีภาวะที่ ไตรั่วนะครับมีโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะนะครับก็อาจจะมีการตรวจปัสสาวะดูด้วยนะครับว่ามีโปรตีนรั่วออกมาไหมนะครับหรือว่า ตรวจปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับนะแล้วก็เทียบโปรตีนที่มันรั่วออกมากับค่าครีเอตินีนว่ามันมีความผิดปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงตัวอื่นก็ต้องไปดูเรื่องน้ำตาล นะครับเรื่องไขมันเรื่อง uric acid นะว่ามันสูงเกินไปไหมนะครับนอกจากนั้นเราอาจจะตรวจค่าการอักเสบในร่างกายนะครับเรื่องของ Homocysteine ซี อาร์ พี อี เอส อาร์ ต่างๆเนี่ยหรือว่า interleukin six tumor necrotic factor นะครับดูว่ามันมีการอักเสบซ่อนอยู่ในร่างกายหรือเปล่า นะแต่ถ้าแลบแบบที่ลึกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเราก็จะตรวจแลบที่ชื่อว่า cystatin C นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวค่าบอกการทำงานของไตได้ค่อนข้างดีแล้วก็แลบที่ advanced ขึ้นมาอีกนะครับก็จะตรวจดูเรียกว่า Klotho protein K L O T H O Klotho protein เนี่ยนะครับเพื่อดูว่า ตัวของ ไตของเราเนี่ยมันมีค่าความเสื่อมหรือว่าโปรตีนที่ทำหน้าที่ปกป้องไตเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เรามีการตรวจเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือการตรวจอายุในระดับเซลล์เลยว่าไตของเราเนี่ยเป็นไตของคนอายุเท่าไหร่ นะครับซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ใน part ของการตรวจอายุในระดับเซลล์นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะดูพวกแร่ธาตุในร่างกายนะครับนะตัวของโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์ไบคาร์บอเนตนะครับฟอสฟอรัสนะครับดูว่าตัวไหนเนี่ยมันมากเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามันมี ตัวไหนมากไปน้อยไปเนี่ยก็ต้องมาปรับนะครับแร่ธาตุเกลือแร่ในร่างกายของเราให้สมดุล นะครับทีนี้มาถึงในเรื่องของการดูแลป้องกันให้มี kidney longevity นะครับนะทำให้ไตของเราเนี่ยมันยังอยู่กับเราไปได้นานๆแล้วก็ทำฟังก์ชันของเราได้ดีๆเนี่ยนะครับต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับก็คือ เรื่องของการทานอาหารที่เป็น low purine diet นะครับเพราะว่า purine เนี่ยคือตัวที่จะไปทำให้ระดับของ uric acid ในเลือดมันสูงขึ้นนะครับฉะนั้นพิวรีนมันจะอยู่ในไหนบ้างนะครับมันก็จะอยู่ในเนื้อแดง นะครับอยู่ในเครื่องใน นะครับแล้วก็พวกฟรุกโตส corn syrup นะครับเครื่องดื่มหวานๆอาหารแปรรูปไซรัปต่างๆเนี่ยมันก็สามารถไปเพิ่มพิวรีนแล้วก็ทำให้พิวรีนเนี่ย ไปเพิ่มระดับ uric acid ได้อันนี้เป็น basic เบื้องต้นเลยสำหรับคนที่มียูริกสูงนะครับบางคนบอกว่าบางคนเกี่ยวข้องกับกินถั่วบางคนเกี่ยวข้องกับการกินยอดผักนะครับไอ้พวกนี้ก็ต้องระวังบางคนก็ไปดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์ก็กระตุ้นเหมือนกันนะครับ การดื่มน้ำให้มากเพียงพอนะครับก็เป็นอันหนึ่งที่ ช่วยในเรื่องของไตนะครับวันหนึ่งก็ต้องดื่มให้ได้อย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ลิตรถึงสองลิตรขึ้นไปนะฮะ ทีนี้ในแง่ของ longevity เนี่ยเราก็คุยกันเยอะนะครับ ในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ ในเรื่องของการทำ caloric restriction นะครับ ทั้งการทำ ไอ เอฟ ทั้งการทำ caloric restriction เนี่ยนะมีส่วนที่จะช่วยลดการอักเสบต่างๆในร่างกายนะครับ แล้วก็สำหรับไตเนี่ยมันก็จะมา support ตัวของ Klotho โปรตีนนะโปรตีนที่ทำหน้าที่ในการปกป้องไตด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่ทำ ไอ เอฟ อยู่แล้วสามารถทำ ไอ เอฟ ต่อได้ ใครทำ caloric restriction ทำต่อได้นะครับ เรื่องของการ exercise การออกกำลังกายนะครับ ก็อันนี้มันช่วยในเรื่องของ insulin sensitivity อยู่แล้ว ลดภาวะดื้ออินซูลินนะครับ ช่วยในเรื่องของยูริกด้วยนะครับ แล้วก็ช่วย boost ให้ตัว Klotho เนี่ยมันสามารถทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ในแง่ของอาหารเสริมนะครับ จะมีอาหารเสริมอะไรบ้างนะครับ ที่มันอาจจะช่วยในเรื่องของไตนะครับ ก็ ตัวหลักเลยนะครับ ก็คือตัวของโอเมก้าสามนะครับ ตัวของ Fish Oil น้ำมันปลานี้ก็ช่วยได้ นะครับโคเอนไซม์ คิว สิบ นะครับ คิว สิบ เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่พูดถึงบ่อยๆ โดยเฉพาะในคนที่ ป้องกันอยากจะดูแลเรื่องหัวใจ แล้วก็ มีเรื่องของ การกินยาไขมันอยู่ กินยาสแตตินอยู่เนี่ยเราก็จะแนะนำให้กิน โคเอนไซม์ คิว สิบ คู่กัน นะครับ แล้วก็ตัวของ N-acetylcysteine นะครับ ตัว เอ็น เอ ซี นะตัวนี้ก็ในมีการช่วยในการลดการอักเสบในร่างกายได้ นะครับ ตัวหลักๆเลยที่หมอก็จะพูดถึงบ่อยๆนะครับ ในเรื่องของคนไข้โรคไต คนไข้ที่มีโปรตีนรั่วนะครับ คือตัว resveratrol นะฮะสารสกัดจากเปลือกองุ่นนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้ ไตเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับการปกป้องแล้วก็ ช่วยในเรื่องของ การทำให้ Klotho โปรตีนเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ alpha ketoglutarate อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่มีงานศึกษาในเรื่องของการทำให้ไมโตคอนเดรียมันทำงานดีขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดการมีพังผืดเกิดขึ้นในไตนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยได้ นะสำหรับคนที่มีโรคเกาต์โรคยูริกอยู่ นะครับ หรือว่าคนที่มีเบาหวานมีโรคความดันอยู่นะครับ มันจะมียาบางกลุ่มที่ เหมาะสำหรับคนที่มีโรคไตอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นใครที่มียูริกสูงเนี่ยนะครับ ตัวของ allopurinol นะครับ หรือว่าตัวของ febuxostat นะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวยาที่ขับยูริกออกจากร่างกายได้ แล้วก็จะสามารถช่วยทำให้ชะลอความเสื่อมของไตได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นใครที่ยูริกสูงแล้วพยายามคุมอาหารแล้วไม่ลงนะฮะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ แล้วก็ยังไม่ลงเนี่ย นะก็แนะนำให้ทานตัวของ allopurinol นะซึ่งเป็นยาที่ หมอใช้มาตั้งแต่หมอเป็นนักศึกษาแพทย์ก็มียาตัวนี้แล้ว เรารู้ว่ามันความปลอดภัยมันค่อนข้างดี นะเพียงแต่ว่าตัวของ allopurinol เนี่ยถ้าใครที่ มีการแพ้เนี่ยจะแพ้รุนแรงได้นะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาสามารถให้ตรวจดูว่ามีการแพ้ allopurinol หรือเปล่าก่อนที่จะ ให้ยาตัวนี้นะครับเป็นการตรวจ genetic นะดูว่ามี genetic ของการแพ้ allopurinol ไหมนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ ตัว febuxostat นะครับตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่แพ้ allopurinol นะฮะก็จะแนะนำให้มาใช้ตัวนี้ซึ่งมันจะราคาสูงกว่าด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวยาที่ใหม่กว่าก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ อีกอันนึงในสำหรับคนกลุ่มที่เป็นเบาหวานนะครับถ้าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็จะมียาที่จะช่วยนะฮะในการที่จะลดน้ำตาลในเลือดนะครับก็อาจจะแนะนำเป็นตัวของเมทฟอร์มินนะครับหรือว่าจะแนะนำเป็นตัวของยาในกลุ่มที่เรียกว่า เอส จี แอล ที ทู inhibitor นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยขับ น้ำตาลออกมาทางปัสสาวะได้ด้วยนะครับ ในกลุ่มของคนที่มี โรคความดันสูงอยู่นะครับนะ การใช้ยาลดความดันในกลุ่มของ เอ ซี อี ไอ กับในกลุ่มของ เอ อาร์ บี นะครับก็จะเป็นยากลุ่มของยาความดันนะฮะที่มันจะช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดหรือเราเรียกว่า micro circulation ที่อยู่ในไตเนี่ยมันทำงานได้ดีแล้วก็ มันจะช่วยในการที่จะป้องกันนะครับภาวะโปรตีนรั่ว ออกมาจากไตได้ด้วยเหมือนกันนะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ถ้าใครมี น้ำตาลนะครับเบาหวานใครมีความดันสูงเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวนะครับว่า ยาที่ทานเนี่ยเป็นยากลุ่มที่มันจะช่วยในการปกป้องไตหรือว่า protect ไตได้ดีหรือเปล่านะครับ ในอนาคตครับในอนาคตเนี่ยยากลุ่มใหม่ๆที่มันจะออกมาเนี่ยมันจะเป็นยา กลุ่มที่สามารถช่วยไปจัดการกับตัว Klotho นะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น gene therapy นะซึ่งมันจะทำให้ชะลอความเสื่อมของไตได้ก็เริ่มมีงานศึกษางานวิจัยพวกนี้ออกมานะเราก็อดใจรอนิดนึงให้มันผ่าน clinical trial ในคนในอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยก่อนนะซึ่งถ้าได้แบบนี้ อนาคตเราก็จะมีทางเลือกในการที่จะดูแลเรื่องของไต ให้มันเต็มที่มากขึ้นนะครับ นะแต่ว่า นะอย่าลืมนะครับสิ่งที่เราทำได้เลยในการที่จะดูแลไตของเรานะครับก็คือการ ลดของเค็มนะครับไม่ทานเค็มมากเกินไป นะทานผักผลไม้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็จะมีตัวของแมกนีเซียมนะครับมีตัวของโพแทสเซียมที่จะไปช่วยเรื่องของไตให้ดีขึ้น นะครับยกเว้นว่าคนที่มีไตเสื่อมไปแล้วระดับสี่ระดับห้าเนี่ยการทานอาหารการทานผักผลไม้ต่างๆนี่ต้อง ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับว่าทานได้หรือไม่ได้เพราะว่ามันต้องดูระดับเกลือแร่แร่ธาตุในเลือดด้วย นะครับแล้วก็ ใครที่มียูริกสูงนะครับอย่าลืมที่จะไปลดยูริกนะครับการออกกำลังกายนะครับการลดน้ำหนักการคุมน้ำตาลของหวานให้ดีได้เนี่ยเป็นตัวที่จะช่วย เรื่องของไตได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือการใช้นะครับกลุ่มของ senolytic นะครับตัวที่จะไปจัดการกับ zombie cell นะครับก็คือการให้พวกขมิ้นชันนะครับแต่ขมิ้นชันนี้ก็ต้องตรวจดูระดับการทำงานตับไตไตตับเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับแล้วก็ การเสริมนะครับไมโตคอนเดรียให้มันทำงานได้ดีเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วย delay เรื่องเกี่ยวกับ inflammaging ได้ด้วยเหมือนกันนะครับกลุ่มของโพลีฟีนอลต่างๆนะครับนะที่อยู่ในพวกผักผลไม้ในพวกผักใบเขียวต่างๆในพวกเบอร์รี่นะครับสารสกัดจากพวก เปลือกองุ่นนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วย support แล้วก็ดูแลไตได้ค่อนข้างดีนะครับ มีคำถามถามว่า เวลาไปตรวจกับร่างกายมาคุณหมอบอกว่าไตเสื่อมระดับสามแล้วนะครับแบบนี้เป็นการดูจากค่า อี จี เอฟ อาร์ หรือเปล่านะครับก็คือ ค่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยค่าปกติเลยก็คือต้องมากกว่าเก้าสิบ นะครับถ้ามันเริ่ม <coughs> น้อยกว่าเก้าสิบลงมาเนี่ยเราก็จะดูว่ามันเป็นเลเวลเท่าไหร่นะครับซึ่ง เอ่อเลเวลเนี่ยเขาก็จะแบบแบ่งบอกบอกว่าเป็น เอ่อ staging นะครับของไตนะครับว่า เอ่อไต เราตอนนี้เสื่อมระดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับเราก็จะดูค่าจากค่าของ อี จี เอฟ อาร์ เป็นหลัก นะครับคือถ้า อี จี เอฟ อาร์ มากกว่าเก้าสิบคือไตปกติ ถ้า step สองนะครับนะไตเสื่อมระดับสองเนี่ยเราจะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้า ก็ไตเสื่อมลดมาเล็กน้อยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตรวจปัสสาวะตรวจอะไรก็จะปกติแล้วก็ เราก็ดูแลอาหารอะไรต่างๆได้ตามปกติ นะครับทีนี้ในกลุ่มสามเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สาม เอ กับ สาม บี นะ สาม เอ เนี่ยคือค่าไตเนี่ยอยู่ระหว่าง สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า นะก็เรียกว่าไตความเสื่อมของไตเนี่ยเริ่มลดลงระดับปานกลางละ ถ้า สามสิบถึงสี่สิบสี่ นะครับก็เป็น สาม บี อันนี้เริ่มอันตราย นะแต่ถ้าน้อยกว่า สามสิบ นะครับเป็น ยี่สิบเก้า นะฮะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เนี่ยเรียกว่าไตเนี่ยแบบลดลงแบบรุนแรงแล้ว นะครับคนที่พอไตเสื่อมไปถึงระดับ สาม บี เนี่ย นะครับเอ่อ สาม เอ ก่อน สาม เอ เนี่ยเราอาจจะเจอว่า มีอาการนะครับเริ่มมีเอ่อเกลือแร่ธาตุในปกติเอ่อแร่ธาตุในร่างกายอาจจะเริ่มผิดปกติความดันอาจจะเริ่ม เจอว่าเป็นคนที่มีโรคอื่นร่วมด้วยนะครับเริ่มมีความดันสูงเริ่มมีเบาหวานอะไรแทรกซ้อนมาพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น สาม บี เนี่ยอาจจะเริ่มเจอภาวะแบบเกลือแร่อาจจะเริ่มผิดปกติบ้างแล้วนะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเลือดจางหรือว่าซีด นะครับแล้วก็ถ้าไปถึง ระดับห้าเลยคือ อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่าสิบห้าเนี่ยอันนี้ไตวายละอันนี้ต้องพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการ ฟอกไตนะครับแต่ว่าไม่ว่าระดับไหนนะครับเรื่องของของเค็มโซเดียมเนี่ยถ้าระวังไว้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ อีกระดับหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ ตัวของผงชูรสนะครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับตัวกลูตาเมตเองเนี่ยก็จะทำให้ไตเนี่ยของเราเนี่ยแย่ลงไปได้นะครับ พวกอาหารกระป๋องทั้งหลายแหล่นะครับก็จะมีพวกฟอสเฟตค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าแม้กระทั่งนมวัวก็มีฟอสเฟตค่อนข้างเยอะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับนอกเหนือจากนั้นก็เป็นน้ำตาลของหวานของมันต่างๆอันนั้นก็เป็น basic ทั่วไปอยู่แล้วนะครับดื่มน้ำให้มากพอนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรขึ้นไป นะครับทีนี้ ถ้า อยากจะชะลอนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเสื่อมของไตเนี่ยเราก็ ดูแลพฤติกรรมแบบนี้ควบคุมน้ำหนักตัวให้ดีนะครับออกกำลังกายเป็นประจำ นะครับแล้วก็อย่าลืมที่อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะตรวจระดับของวิตามินดีในเลือดนะครับเพราะว่า วิตามินดีเนี่ยมี paper หนึ่งพูดถึงว่า ทุกๆสิบหน่วยนะครับของวิตามินดีที่ลดลงนะครับอัตราการเสียชีวิตจะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในคนไข้โรคไตเรื้อรังนะครับฉะนั้น กลุ่มพวกนี้เนี่ยก็ต้อง ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ วิตามินดีให้เหมาะสมให้เพียงพอนะครับ นะแล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับ โปรตีนรั่วนะครับภาวะโปรตีนรั่วเนี่ยก็เป็นตัวที่บอกถึงแล้วว่า มันจะทำให้ ไตเนี่ยมันเริ่มทำงานได้ไม่ดีนะครับก็จะมีการใช้ตัวของ resveratrol นะครับนะตัวที่มันจะไปกระตุ้นกระตุ้น sirtuin วันแล้วก็ Klotho ได้ นะครับขมิ้นชันนะครับก็อันนี้จะช่วยลดการอักเสบได้นี่ก็พูดถึงบ่อยๆนะครับมีตัวของ quercetin นะ quercetin เนี่ยก็มาจากพวกผักผลไม้เหมือนกันนะครับอยู่ในพวกกีวีพวกเบอร์รี่นะครับพวก คาโมไมล์นะครับพวกชาดำชาเขียวก็จะมีพวก quercetin ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวของ alpha lipoic acid นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยสร้างพลังงานแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดี นะ astaxanthin นะฮะตัวนี้ก็อาจจะพิจารณาช่วยได้นะครับแล้วก็ มีตัวของ คนที่มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียหรือว่าภูมิคุ้มกันไม่ดีด้วยเนี่ยมันก็จะมีตัวเรื่องเกี่ยวกับ cordyceps นะครับแล้วก็ astragalus แต่อะไรที่มันเป็นพวกเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยเราต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับค่าตับเหมือนกันนะฮะอาจจะต้องมีการ เช็คค่าตับเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ใครที่มีค่าการอักเสบโฮโมซิสเตอีนสูงเนี่ยต้องดูเรื่องเกี่ยวกับวิตามิน บี หก บี สิบสอง แล้วก็โฟเลตหรือว่า folic acid พวกนี้ก็ให้เพียงพอนะครับซึ่งพวกนี้เราจะได้จากผักใบเขียวได้จากไข่แดงนะครับพวกนี้ก็ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ อันที่ต้องระวังนะครับก็คือวิตามิน A นะครับวิตามิน A ในปริมาณที่สูงๆเนี่ยอาจจะมีผลต่อไตได้ด้วยเหมือนกันนะครับพวกนี้ก็ต้องระมัดระวัง สมุนไพรนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่อาจจะต้องระมัดระวังถ้าเราไม่เข้าใจไม่รู้ว่าแหล่งที่มาแหล่งผลิตนะครับหรือว่าไม่ได้จ่ายโดยแพทย์ที่มี ความชำนาญในการใช้สมุนไพรเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ถ้าทานอยู่ก็อาจจะต้องติดตามตรวจเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับ นะอันนี้ก็ มีคำถามถามว่าดื่มน้ำผลไม้ ไม่ถึงครึ่งเอ่อผมดื่มน้ำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ใช่น้ำผลไม้นะดื่มน้ำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ต้องไปเข้าห้องน้ำตลอดค่าไตปกตินะครับฉี่ออกมาก็ไม่ติดขัดนะครับบางคนมีภาวะที่เหมือนกับไม่เกี่ยวกับไตละแต่นี่เกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะนะครับที่มันมีความไวค่อนข้างมากนะบางคนเนี่ยมีปัสสาวะอยู่แค่ห้าสิบซีซีก็เริ่มปวดปัสสาวะแล้วนะในขณะที่บางคนเนี่ยนะมีหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยซีซีถึงจะเริ่มปวดปัสสาวะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ ทำให้ เข้าห้องน้ำบ่อยไม่บ่อยนะครับบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องไปฝึกนะครับที่จะกลั้นปัสสาวะให้นานขึ้นแต่ว่าต้องระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะครับแล้วก็ บางคนเนี่ยอาจจะต้องไปหาหมอทางด้าน ทางเดินปัสสาวะนะครับแล้วเขาจะมีการ เก็บปัสสาวะ คือเขาจะดูเขาเรียกว่า uroflow นะครับก็ให้ปัสสาวะผ่านตัวเครื่องมันก็จะไปวัดว่า flow การไหลของปัสสาวะเนี่ยไหลได้ดีไม่ดีนะครับแล้วก็ มาดูว่า มีภาวะเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะหรือว่าเป็นภาวะต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะหาหมอด้านทางเดินปัสสาวะดูนะครับ ก็ สำหรับเรื่องไตนะครับเราก็อาจจะ มาเล่าให้ฟังว่ากลไกมันประมาณแบบนี้นะฮะเรื่องของการดูแลก็ พยายามจะให้ชัดเจนแบบนี้นะครับก็ สามารถที่จะติดตามตรวจไตเป็นทุกปีได้นะครับนะตรวจเลือดแล้วก็อย่าลืมตรวจปัสสาวะด้วยนะครับค่า บี ยู เอ็น ครีเอตินีน อี จี เอฟ อาร์ ค่า Uric Acid อันนี้เป็นสิ่งที่ basic พื้นฐานนะครับนะตรวจลึกขึ้นไปก็ดูระดับวิตามินดี นะครับดูค่าของโฮโมซิสเตอีนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้บางคนเนี่ยอาจจะต้อง มีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องให้หมอโรคไตเขาตรวจดูเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็สามารถตามดูได้นะครับโอเคนะสำหรับเรื่องความเสื่อมชราของไตนะครับเราก็จะ บอกไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะมาดูเรื่องของหัวใจ นะครับที่มันแก่ชราลงไปบ้างเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับหัวใจที่มันแก่ชราไปแล้วเราจะป้องกัน ดูแลสุขภาพของหัวใจได้ยังไงบ้างนะครับก็พบกันอีกทีนึงวันพฤหัสหน้านะครับ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ๆไม่เคยตามดูหมอนะครับก็ ทุกวันอังคารนะครับเรามารีวิวหนังสือกันนะครับ แล้วก็ทุกวันอาทิตย์เช้า เราจะมาไลฟ์นะครับเพื่อ คุยถึงงานวิจัยรายสัปดาห์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับสามารถแอดไลน์ at The Longevist นะครับแล้วก็มาพูดคุยเรื่องสุขภาพกันได้นะครับ นะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ดีครับเดี๋ยวมีคนไข้ต่อแล้วฮะต้องไปก่อนแล้วนะครับ